สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้ตังเมจะมาทำการ React คลิปของ T-pop Stage ของวง โฟร์ อีฟ โฟร์ อีฟ นะจ๊ะ โดยที่เพลงเราจะมา React นั้นมันเป็นเพลงใหม่ Like a Bling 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 so wing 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 คือฟังมาหลายรอบแล้ว รู้สึกแบบเออเริ่มชินเริ่ม get กับเพลงละนะจ๊ะ ใครที่เป็นแฟนคลับ โฟร์ อีฟ นะจ๊ะ มาดูด้วยกันแล้วก็มา React ไปด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู กันเลยดีกว่าว่า costume เอยท่าเต้นเอยจะเป็นยังไงถ้าเรามาเห็น perform แบบจริงจัง โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกัน เออ อุ้ยขายดูยาวๆ
เธอเดินลงมาจากแลมโบจะดูดี everything แต่ชอบของมาจากแค่และเป็นซีรีส์และกุชชี่บางทีก็ Rolex
ฮันน่าสวยเนาะ
ส่ง
ฮันน่าลูก หนูสวยมากเลยลูก
You say you love me but you don't know about me บอกเลย I don't like it
รู้จักแค่ฮันน่ากับอาอายอ่ะ
Bling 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 like diamond ring ring but blah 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 like nothing nothing It's up to you boy
โอ้ยสวย
ไม่แน่ใจไม่เป็นไร
ชุดหนูสวยมากเลยอาอายลูก
ดูเธอไม่ค่อยเข้าใจ
เออ perform ดีนะ ทีมงานขอเร่งเสียงในระบบหน่อยจ้ะ
มารักกันเมื่อ
เออเนี่ยเห็นหน้าหน้าหน้าเหมือนหน้าเล็กอะหน้าแบบ หน้าเล็กกว่าฝ่ามือพี่อีกมาลูก
มันจะวิ่งวิ่งใครได้มองต้องลงไหลมันจะวิ่งวิ่งใครได้มองต้องหวั่นไหวแต่สุดท้ายแค่หลอก
เนี่ยพอฟังแล้วสนุกอะเพลงอะ โอ้สายตา
ที่เธอทำดีมันก็เกือบโดน
เออ รู้สึกว่าแบบ
ดูดีแต่ไม่ค่อย
blocking เลิศ
เรื่องความรักต้องใช้
ลา
Your love is like a
บิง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 
So wing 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 It's so shine make me so high แค่กลัวมันจะไม่จริงจริง
เออ เลิศ เออ ท่านี้เลิศ
Bling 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 So wing
ชอบคนนี้ตาออมใช่ไหม คือแบบน้อง fierce มากอะหน้าน้อง fierce มากเลยอะ
It's like
bring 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 like
bling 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 Your love is like a bling bling
เออเลิศ
bling bling bling
เออเลิศนะ
Bling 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 Your love is like I don't want English so don't change just somebody
เออ
play no game เอ้ความรักของเธอมัน feel like a วิบวับของจริงของปลอมมันดูห่างกันลิบลับ ไม่ต้องแหวนบูการิจิบไวน์เบอร์
ชอบท่อนนี้
โซนแร็กหรือว่าขับบูการิแอร์
เออ
มันก็ดีคาร์เทียมันก็ดี แต่ฉันแค่อยาก
เออชอบแรปท่อนนี้
It's up to you boy ไม่ได้อยากให้น้อยแค่ไม่แน่ใจไม่เป็นไรเธอไม่คอย I'm not your toy ดูเธอไม่ค่อยเข้าใจ เธอกับฉันไม่เท่าไร
โอ้ยสวยอ่ะ
เมื่อไรก็ไม่รู้ why why
หน้าแบบ
เธอทำฉัน
เออสวยอ่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ
วิ่งใครได้มองต้องลงไหลมันจะวิ่งวิ่งใครได้มองต้องหวั่นไหว แต่สุดท้ายแค่หลอกสายตา ที่เธอทำดีมันก็เกือบโดนใจ อาจจะดูดีแต่ไม่ค่อยจริงใจ เรื่องความรักต้องใช้
วงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ยกระดับ T-pop ขึ้นสูงมากเลย Bring so wing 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 wing
It's so shy, made me so high คิดว่ามันจะไม่จริงจริงจริง
เออ เลิศ
Bling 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 so wing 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 ถ้าจะจริงใจโชว์หน่อยได้ไหมว่ารักของเธอน่ะจริง It's like a bling bling bling
โอ้อาอายขึ้น high note ด้วยจ้า
Bling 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 Your love is like a bling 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 like a bling like a bling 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 Your love is like a bling.
สวย bling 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 ปรบมือเลย สวยมากนะจ๊ะ คือพอเราได้ดูแล้วเรารู้สึกว่าวงการ T-pop อะเริ่มจะอยู่ในจุดที่ขาขึ้นแล้วนะจ๊ะ วง โฟร์อีฟ ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีแล้วน่าติดตามนะ ซึ่งดูจาก performance แล้วน้องไม่ค่อยมีอะไรให้เราตำหนิเลยอะทุกคนดึงสายตาได้เก่ง ทุกคน perform ได้เก่ง ทุกคนอ่าเต้นได้แบบคมชัดปัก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 มันไม่มีอะไรที่ต้องต้องแบบติเลยอะทุกคนพอ get ไหม ใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนตะเมไหมทุกคนคิดเหมือนตะเมทุกคนลองคอมเมนต์บอกหน่อยสิว่าทุกคนคิดแบบไหนบ้างตะเมตะเมรู้สึกว่าเพลงโปรโมทสองเพลงที่ผ่านมาอย่างอ่ะอูลาลาอูลาลาเฮอูลาลาลาก็คือสนุกมากแล้วตะเมคือร้องอยู่นะร้องทั้งวันทั้งคืนแล้วมาเพลงนี้เสียง Your love is like a bling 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 so wing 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 ก็คือสนุกอ่ะทุกคนก็คือเป็นอีกเพลงที่สนุกเลยนะ ไม่รู้จะบอกยังไงก็ขอชื่นชมหนู โฟร์อีฟ นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ก็คอย support ตลอดไปนะจ๊ะ เชื่อว่ายังไงเดี๋ยวแฮนน่าก็ต้องเข้ามาดูอีกนะจ๊ะ โอ้ยพี่ชอบหนูมากเลย โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าอย่าลืมทุกคนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผม และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ ใครมีอะไรอยากให้ react อะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ โอเคจ้า วันนี้ตังเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย